ว้าว คุณเกิดทันสมัยยุคกล้องฟิล์มเก่าๆว่าครับ ของผมโคตรซวยเลย โชคร้ายมากที่เกิดทันยุคกล้องฟิล์มนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันมีเรื่องเล่าที่แบบว่า มหัศจรรย์พันลึก เหลือเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากเลย คือมันเป็นอีโก้ของพวกเขาอะครับ หนึ่งในเรื่องหนึ่งที่วันนี้ผมจะมาไร้สาระให้ฟังก็คือ ไอเนี่ยครับ โลหะมันดีกว่าเหล็กโทษไอ้ไม่ใช่ เย้ โลหะเนี่ย โล ไม่ไหวแล้วเว้ย โลหะนี้นะครับมันทนกว่าพลาสติกครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่จริงเลยนะครับ โลหะเนี่ย อย่างอันเนี้ย ผมเข้าใจว่ามันน่าจะกระแทกกับขาตั้งกล้อง รอยที่เห็นเนี่ย ตรงเหนือคำว่า iPhone ตรงกลางภาพเนี่ย มันน่าจะกระแทกกับขาตั้งกล้องในกระเป๋ากล้อง ในกระเป๋าเป้ของผมนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ก็อย่างที่เห็น เวลาบุบๆแล้วมันก็คืนกลับไม่ได้นะ ผมเคยใช้พวก S S Galaxy นะ Samsung Note สาม เอส ทู เอส สาม เอส สี่ ใช้มาหมดแล้ว แล้วก็ใช้ Galaxy Tab ทู ด้วย ก็ จริงๆไม่ได้บอกว่า Samsung ดีกว่านะ ไม่งั้นผมก็คงไม่ใช้ iPhone นะ แต่ว่า ชัวร์เลยชัวร์ว่า เหล็กมันไม่ได้ดีกว่าพลาสติกนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็แค่นี้แหละวันนี้สาระมากเลย สวัสดีครับ